ฮวงจุ้ยวันนี้มาลงเสาเอกที่ร้านอาหารที่จะสร้างที่ขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช หน้าร้านหันไปทางภูเขาองศาที่256ได้ข่วย71มีสโลปไหลจากภูเขาหน้าต้องหันประตูเปิดรับกระแส หน้าต้องเคลื่อนไหวหลังพิงทะเล องศาที่74ถึง79องศาได้ข่วย31อันนี้หลังต้องสงบนิ่ง พอหลังสงบนิ่งปุ๊บเนี่ยดังคำกล่าวที่ว่าภูคุมคนน้ำคุมทรัพย์ ส่วนทิศหน้าหันเป็นทิศธาตุทอง ธุรกิจเป็นธาตุน้ำ และไม้ ส่งเสริมกันอย่างต่อเนื่อง ทองก่อเกิดน้ำ น้ำก่อเกิดไม้ เจริญอย่างรุ่งเรือง มาดูฤกษ์ยามในวันนี้ วันนี้เป็นฤกษ์ธาตุน้ำแข็งแรง พอถึงฤกษ์ยามนี่ฝนเริ่มตกพรำๆ จงบอกถึงว่าฤกษ์ยามที่ถูกต้องเมื่อถึงเข้าฤดูฤกษ์ยามฝนจะต้องตกเพราะเป็นฤกษ์ธาตุน้ำ เจ้าของธุรกิจจะได้เฮงๆรวยๆนะครับ